สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะมา ป่วนแชทโลกนะครับผมโดยการปลอมตัวเป็นแวนนะครับผมวอไฮนั่นเอง <laughs> หากไม่กล้ายิงก็ถือว่าพลาดแน่นอน แต่ว่า EP นี้จะพิเศษหน่อยก็คือผมจะไปหาตี้ที่เปิดไมค์นะครับผมที่ที่เปิดไมค์ถ้าสังเกตจาก 2-3 EP ที่ผ่านมาคือเหงาไม่มีใครคุยด้วยนะผมไปเราไปหาเหยื่อกันเลยดีกว่าลุย <coughs> ยินดีต้อนรับสู่ ROV มา เรา ลุยละ นี่เจษดาเราถามอะไรนายหน่อยได้ไหม
พาดอก
นายเล่นเกมนี้มานานหรือยังไงอุ้ย
เราเล่นได้2 เดือน 3 เดือนเลย
2 เดือน 3 เดือนเลยเหรอนี่2 เดือน 3 เดือนโอ้โหดูนายล้ำดิ
เราลังกลาง แล้ว
<laughs>
ตาต่อไปเดี๋ยวเราเชิญไป
ได้เลยนายเรากำลังหาเพื่อนเล่นพอดีนายอยู่ปีไหนเหรอเรานายเรียนมหาลัยแล้วใช่ไหม
ไม่เราอยู่ป.4
แล้วเราอยู่ป.3 นายเราอยู่ป.3 นายฆ่ามันเร็วฆ่ามัน สวย
เปล่า
นายเรามาตีกิ้งกือกันไหมเฮ้ย นี่ดูสภาพคนเล่น2 เดือนเองเหรอเราไม่เชื่อหรอกอันนี้คือไอเดียรองของนายใช่ไหมนายสารภาพกับเรามาเดี๋ยวนี้นะ
เรา2-3 พัน
อยากโดนนักใช่ไหม จงนำหน้าศัตรู1 ก้าวเสมอ นี่เราเหลียวมา ปิดจ็อบ
มาได้หรือ
เฮ้ยนายข้างบนมี2 ตัวนายระวังด้วยเรากำลังขึ้นไปนายเรากำลังขึ้นไปกำลังเสริมมาแล้ว
ลำใส่มันเลยลำใส่มัน
ได้เลยนายเราจะลำใส่ทั้ง4 ตัวนี่แหละเราโหดมากเลยนะเอาจริงโอ้ยนายเรารอนายอยู่
เรากำลังขึ้นไป
ได้เลยนาย มาเลย ในเมื่อเรามีนายอยู่แล้ว เราสู้สุดชีวิต
ถอย
สวยนาย เรานี่มันดูโอนรกจริงๆเลยนะแบบใครก็ฆ่าเราไม่ได้เราว่านะเฮ้ย นาย เห็นไหมมันอยู่พุ่ม คำนึง
ฟาดอกฟาดอกไป
สวยนายกินข้าวเย็นหรือยังอ่ะเราถามได้ไหม
กินแล้ว
อ๋อกินแล้วใช่ไหมนี่เราถามอะไรนายได้ปะ นายรู้จักผัดกะเพราไหม
อะไร
อ๋อ
ผัดกะเพราใส่หมู
ใช่นายรู้จักไหมเฮ้ยนาย
เดินต้นจีตาย
นายชอบกะเพราหมูสับ หรือว่ากะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ
วิกะเพราหมูกรอบวิชอบเหมือนกันเลยแล้วนายชอบแบบว่ากะเพราที่ใส่กะเพราหรือว่าไม่ใส่กะเพรา
ไม่ใส่กะเพรา
ไม่ <laughs> จะเป็นกะเพราได้ไงวะเพราะว่านายต้องกินผักเยอะๆนะนายเป็นพี่เรานะนายรู้ไหมนายอยู่ป .4 ใช่ไหมเราอยู่แค่ป .3 เองเพราะฉะนั้นนายต้อง
ชี้ชี้
กินผักใบเขียวเยอะๆเพื่อที่จะมาดูแลเราเข้าใจป่ะ
ชี้ ชี้ ชี้
ดีนะดีได้ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ ต้องหล่อด้วย
จริงเราก็ไปฝึกมาแล้ว
เหรอนายเอาจริงนายฝึกมากี่วันแล้วนายสารภาพกับเรามาเลย
วันเดียว
วัด <laughs> นายมันมาเยอะมากมันมาเยอะมาก
นอน ไปปลาดอก
ข้างหลัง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 
ปลาดอกไม่ดู
นายข้างหลัง เฮ้ยทำไมพวกเราสามสหายเป็นโหดกันขนาดนี้เนี่ย
ใช่แล้วก็เจษดา
<laughs> ใช่แล้วล่ะเจษฎาคือตึงที่สุดเพื่อนายเราทำได้เสมอเฮ้ยเสมอ
เฮ้ยฆ่ามันให้ตาย
ได้เลยนายมันจะตายหมดแล้วนายเราตีป้อมเลยละกัน ไม่สนคนจริงเขาตีป้อม หากไม่กล้าตีก็แพ้ไปซะเฮ้ยสุดยอดไปเลยสุดยอดนายเราชนะได้
เดี๋ยวเราเชิญไป
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอดเฮ้ยเยี่ยมยอด
เดี๋ยวเราเชิญไปนะพี่ เดี๋ยวเราเชิญไป
ได้เลยนายเราจะรอนายนะ
ฮัลโหลนาย
นายเรามาแล้วก็สรุปว่านายชื่ออะไรนะชื่อกายใช่ไหม
ตาย
นายรู้ไหมเราชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เราชื่อเหมียว
นี่เงาเลย
นายขำอะไรอ่ะ
ไม่เจตนาชื่อว่าจอน
จอ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เราตึงเกิน
ไปเลยนาย สามสหายเราชนะได้อยู่แล้ว นายเราถามอะไรนายหน่อยได้ไหมฟลอเรนติโนปกตินาย ดู TikTok ไหม ดู TikTok ไหม
ดู
ดูเหรอเฮ้ย นายรู้จัก แบบมูเหมียวรู้จักไหมมูเหมียวอ้าว
หรือว่าเป็นคนดัง
<laughs> เฮ้ยนายรู้จักด้วยเหรอ
เสียงใช่เลย
ใช่เหรอนายรู้จักจริงเหรอ
รู้
ไม่ใช่หารู้จัก
ตาย
เราจะบอกว่าเราก็ดูเขาเหมือนกันเราบอกว่าเราดูเขาเหมือนกันนะเขาเท่มากเลยนะเอาจริงนายว่าเขาเท่ไหมตรงกลางครับผมตรงกลางใครก็ได้ช่วยทีเอ้ยแต่ไม่เป็นไรผมว่าผมตึงเอ้ย
ว่าตัวคนดัง
ตายไปซะเอ้ยสรุปนายรู้จักใช่ไหมมูเหมียว
รู้จัก
รู้จักอะนายดูคลิปไหนของเขาอะ
คลิปที่เขาท้าหนึ่ง
อะไรนะ
คลิปที่มีเด็กปากดี
<laughs> ปากดีตอนไหน นายเมื่อกี้ เบิ่งหนึ่งนี้เราได้ยินนายพูดภาษาถิ่นน่ะนายเป็นคนใส
เป็นคนไทยผมเป็น
เป็นคนไทย
ฮะ
โอ้ยช่วยด้วย
เดพิจิมด
เราก็เป็นคนไทยนะ ไทยเลยหูจักบอไทยเลย
มันมีคำคมจีว่าว
ไม่มี เฮ้ยนายทะลึ่งอะไรอ่ะ
อุ้ยลำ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 
เมื่อกี้นาย ลำเราช่วยอยู่นาย นี่
ไม่ทันแล้วไม่ตายเหรอ เอ้ยไม่ใช่เราเล่นแต่ลิง
นายเล่นแต่ลิงเหรอเฮ้ยนายต้องโชว์ลิงให้เราดูแล้วแหละถ้าเนี่ยเราเห็น2เกมแล้วเราเห็นนายเล่นแต่ฟลอเรนติโน่และที่นายเห็นเราเล่นแวนนี่ไม่ใช่อะไรนะ
อ๋อฟลอเรนติโนกำลังฝึกทำไง
เรา เล่นให้ตัวเดียว
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ใช่ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะไปนาย เราไปกันดีกว่า
ไปไปไป
ไป
ไป
เรายังไหวอยู่
ไปตายด้วยกัน
เฮ้ย <laughs> ไปกัน นายสั่งมา นายสั่งมาแล้วก็พร้อมจะจัดให้
อยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่บ้านไหน เราอยู่บ้านโคกอีเกิ้งไงไออันเฮาอยู่บ้านโคกอีเกิ้งรู้จักไหม แล้ว
ไทยแลนด์
นายอยู่บ้านไหนนายอยู่บ้านไหน
ประคำ
อีหยังเกาะ
ประคำประคำ
บักคำคืออหยังอ่ะ
โคราชน่ะโคราชครับ
คุณอ๋อก็เป็นคนโคราชเป็นบ่อุ้ยคนโคราชเฮาเป็น
ไทยแลนด์ไทยแลนด์เป็นคนไทยแลนด์
<laughs> ข้างล่างสิจบเฮาไปจบกลางมันเฮาไปจบกลางมันไปเลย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 บ่มีไผบ่มีไผมันสิจบเฮาก็จบมันคือกัน
เอาคลิป
เฮาจบมันเลยจบมันจบมันตีป้อมตีป้อมอยู่เฮาตีป้อมอยู่ นายเฮาตีป้อมอยู่นายเฮา นายมัน อีนี่ ไป เรามาแล้วไปเลย
มา เดี๋ยวเราจะโชว์สเต็ปยิงให้ดู
จงนำหน้าศัตรู19สวยนายสวยสวย นายลำมัน เฮ้ยนายไม่ตายนายห้อยพาอะไรกันนะ
ตาย
มันมาแล้วบัตเตอร์ไฟมาแล้วอุ้ย ระวังนะ ฮึบ สวยได้อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว เดี๋ยวบัตเตอร์ไฟตัวเดียวเท่านั้น
เราตายแล้ว
เราจบเลยเราจบเลย โอ้ย
จบเลย
ไม่ก็คือ เฮ้ยนายเราว่าเราต้องไปแล้วว่ะเราแม่เราเรียกกินข้าวอ่ะ